มีงบอยู่ล้านหนึ่งอยากได้รถที่คุ้มค่าคุ้มราคาและใช้งานในระยะยาวได้ดี ถามอันกลับมาว่าควรที่จะแนะนำตัวรุ่นไหนมากที่สุดอันขออนุญาตยกตัวนี้มาให้ดูเป็นอีกคันหนึ่งที่โคตรได้นะฮะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ตัวนี้ครับเป็น TOYOTA VENTURY 3.0 ตัว V ซึ่งเป็นตัวท็อปสุด อันบอกแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับว่ามีงบอยู่ล้านหนึ่งเอาตัวรถรุ่นไหนดี ถ้าเกิดเราเปรียบกับตัว 7 ที่นั่งแน่นอนครับ มันก็อยู่ในลักษณะราคา rate เดียวกัน แต่ถ้าเกิดเป็นตัวมือ 2 แล้วงั้น ราคาแบบนี้ได้รถแบบนี้และเป็นตัวท็อปอย่างนี้ โคตรของโคตรที่จะคุ้มที่สุดนะฮะ ตัวนี้นะครับปี 2018 ไมล์ 107,000 โล 18 19 20 21 22 23 รถอายุ 5 ปี รถอายุ 5 ปีใช้งานไป 107,000 โล โคตรน้อยนะฮะ รถคันนี้จะเป็นสีขาวเดิมจากโรงงาน รับประกันโครงสร้าง ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีจมน้ำ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดซื้อไปแล้วพบเจอเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน และไมเลจไม่มีการกอ ไม่มีการกลับไมล์ ไมล์แท้เช็คศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศนะฮะสำหรับตัวนี้เนี่ยคือมันจะเป็นตัวท็อป เพราะฉะนั้นเนี่ยไฟหน้ามันจะเป็นลูกแก้วนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย VENTURY ที่เขาเรียกว่าตัวท็อปเขาจะไม่ได้บอกว่าตัวท็อปเขาจะเรียกกันว่าเป็นตัวไฟลูกแก้ว เพราะนั้นอย่างตัวนี้ไฟหน้าเป็นลูกแก้วนะครับท็อปสุดกับรองท็อปราคาแตกต่างกันอยู่ประมาณสักแสนกว่าบาท แต่ถ้าเกิดยังเป็นตัวท็อปนี่ได้ค่อนข้างที่จะจัดเต็มนะฮะมาดูตัวตรงนี้กันสักนิดหนึ่งครับใต้ฝากระโปรงหน้ามีอะไรมาให้เราดูบ้าง ก็จะมีเป็นหม้อลมเบรกน้ำยาหล่อเย็นที่ปัดน้ำฝนนะฮะของเดิมๆติดรถและดูแผงหลังคอนโซลหน้านะครับ สีด้านกริบเลย และสีโคตรบางเลย ไม่มีการชนนะครับ ไม่มีการโป๊สีสวยมากครับตัวนี้นะครับรถอย่างแบบนี้นะป้ายแดงราคามันเป็นล้านอยู่แล้วนะครับ ไม่มีต่ำกว่าล้านนะล้านอยู่แล้วผมจะบอกให้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราตีเป็นแบบกลมๆก็สักประมาณสัก ล้าน 5เกือบล้านสี่ปลายๆเกือบล้านห้าประมาณนี้นะฮะ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอย่างเราจะดูตรงจุดนี้เป็นในอันดับแรก มันก็จะมีเป็นตัวคานหน้าตรงนี้ด้วย สามารถดูได้เช่นเดียวกันนะครับคานบนเดิมไหมคานล่างเดิมไหมน็อตมีรอยขยับไหมเคยมีการเปลี่ยนฝาคาร์บอนอะไรอย่างพวกนี้มาหรือเปล่า หรือว่าแกะฝากระโปรงหน้าเพื่อเหตุผลอะไร เราสามารถดูได้หมดเลย เพราะนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งอาจจะได้รถพวกนี้มา ส่วนใหญ่จะเป็นรถที่อยู่ในองค์กรใหญ่ ๆ ทั้งนั้นข้าราชการนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นรัฐวิสาหกิจก็แล้วแต่ คือเขาเป็นองค์กรใหญ่เขาไม่ได้ใช้งานตัวรถเยอะนะ แต่ต้องมีติดไว้ในองค์กรนั้น เพราะว่าอาจจะเป็นในการของการเคลื่อนย้ายการทำกิจกรรมนู่นนั่นนี่อะไรก็แล้วแต่ หรือในระดับผู้ที่เป็นแบบ อยู่ในตำแหน่งที่สูง เขาก็ต้องการนั่งรถแบบนี้ เหมือนกับเป็นรถที่ไว้พาไปสัมมนารถที่ไว้พาไปทำธุระรถที่ไว้พาไปประชุมนอกสถานที่เป็นประมาณนี้ อันนี้คือเราไม่ปฏิเสธอยู่แล้ว นะฮะไม่ใช่รถบ้านเป็นรถที่เราประมูลมาแต่มันก็เป็นรถที่อยู่ในองค์กรแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นองค์กรใดตรงนั้นคืออดีตเราอย่าไปจำมันเราต้องจำที่อยู่กับปัจจุบันว่าเราจะตรวจสอบตรงไหนกับ VANTORY คันนี้ได้บ้างคิดตามมันดูตามมันทำตามมันและซื้ออย่างที่อันบอกค่อนข้างที่จะคุ้มกับทุกท่านแน่นอนนะฮะคราวนี้เนี่ยเรามาดูตัวด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างมีอะไรด้านข้างเป็นยังไงและด้านข้างมันดีกว่าตัวรองท็อปยังไงนะฮะเราจะเห็นได้อย่างหนึ่งว่าสีเนี่ยมันจะสวยเดิมเสมอกันจะรดทั่วทั้งคัน ถามว่าตัวนี้เป็นสีขาวมุกไหมไม่ใช่นะเป็นขาวธรรมดา แต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเราอยากจะเคลือบแก้วให้มันสวยกว่านี้นิดนึงก็สามารถทำได้นะ รถเนี่ยสีขาวแบบนี้ดูแลรักษาทำความสะอาดเนี่ยมันอาจจะมีการเปื้อนในตอนที่เวลาเราขับอันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะครับเราก็ดูแลรักษามันตามระยะไปอย่างปกติแต่ถ้าเกิดอย่างเราไม่มีเวลาที่จะมาล้างตัวรถบ่อยก็เอาเข้าร้านอัดฉีดได้เลยไม่เท่าไหร่ครับและก็ล้างอย่างง่ายเพราะว่าภายนอกเราดูแบบนี้อาจจะเหมือนกับตัวรถใหญ่แต่มันใช้งานได้เหมือนกับตัวรถเก๋งเลยก็ว่าได้นะครับคราวนี้เนี่ยจะให้ดูตัวภายในกันบ้าง ตัวเนี่ยบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยว เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นตัวท็อปสุดเนี่ยมันดีจริงๆนะถ้าเกิดอย่างมีงบอยู่ล้านหนึ่งอย่างเนี้ยได้มีการบอกและเลือกเป็น VANTORY คันนี้เราจะได้เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวา เราจะได้เป็นตัวจอ touch screen เราจะมีกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติและก็กล้องถอยหลังในตัวเราจะได้เป็นเกียร์ออโต้เราจะได้เป็นการขับขี่ที่สะดวกสบายหนึ่งอย่างเนี่ยมีการทำให้เพิ่มเติมนั่นคือพรมกระดุมทั้งคัน เน้นย้ำว่าคันนี้ออโต้ในตัว 1KD นะครับและก็ไมล์107,000 โลกุญแจเป็นรีโมทใช้งานได้เลยครับเป็นตัว Engine Start นะไม่ใช่เป็นแบบไขนะเป็น Engine Start เพราะนั้นตรงนี้มันก็จะมีเป็นตัวปุ่ม Smart Entry นะฮะคราวนี้เนี่ยจุดไฮไลท์คืออยู่ตรงนี้ หลายคนอยากได้หลายคนต้องการหลายคนอยากมีหลายคนอยากสัมผัสกับคำว่าไฟฟ้าสไลด์ไฟฟ้าจัดไป เห็นไหมฮะมันจะเป็นตัวสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวา ไม่ใช่แค่สไลด์ไฟฟ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งเดี๋ยวจะเปิดฝั่งนู้นให้ดูเราสามารถกด control จากภายในห้องโดยสารได้ เป็นยังไงบ้างฮะ นี่คือการที่ VANTORY ทำรถออกมาให้อยู่ในระดับความที่ใกล้เคียงกับ luxury มากที่สุด จอกลางมีเป็นติดรถมาจากโรงงานแอร์นะฮะแอร์ราวแอร์เย็นนะฮะส่วนตัวแอร์เนี่ยหลายคนจะมีการตั้งคำถามว่าแอร์ตัวนี้มีการเปลี่ยนเป็น microbus หรือไม่ไม่ใช่นี่คือตัวเป็นตัวแอร์เดิมถ้าเกิดรถตู้ไม่ว่าจะเป็น VANTORY Commuter คันไหนก็ตามแต่มีการเปลี่ยนเป็นตัวแอร์ microbus อันจะบอกในคลิปนั้นเองเพราะนั้นตรงนี้เราตรงเพราะนั้นตรงนี้คือเราตรงไปตรงมา พี่นึกภาพออกไหมฮะ ว่าการรีวิวขายรถสักคันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเราได้ความชัดเจนเราได้ความตรงไปตรงมาเราได้ความซื่อสัตย์จากผู้ที่กำลังพูดอยู่ตอนนี้เราจะมั่นใจในการซื้อได้เลยทันทีเพราะนั้นอย่างตัวนี้ครับอันจะเน้นย้ำอีกสักครั้งหนึ่งว่าถ้าเกิดอย่างเรามีงบอยู่สักล้านหนึ่งเราจะได้รถอะไรบ้างหรือว่าคันไหนที่เราควรที่จะซื้อบ้างนั่นคือ Ventury คันนี้มันไม่ใช่เป็นเฉพาะรถที่ใช้งานในครอบครัวมันสามารถทำเป็นตัวรถที่ใช้ในเชิงพาณิชย์ได้นั่นคืออาจจะวิ่งรับส่งนักท่องเที่ยว Ventury คันนี้ไม่ใช่คันแรกของอันนะไม่ใช่คันแรกที่อันมาเพิ่งมารีวิวนะอันไม่มีความรู้อันไม่มีรายละเอียดเกี่ยวอะไรกับ Ventury เลยไม่จริงเพราะนั้นเนี่ยอันได้สัมผัสกับลูกค้าที่มาออก Ventury ไปก็เยอะบางคนเนี่ยออก Ventury ไปวิ่งรับส่งนักท่องเที่ยวสิงคโปร์หรือว่าอาจจะเป็นประเทศอื่นเราต้องเข้าใจคำนิยามของการมาเที่ยวการมาเที่ยวเนี่ยไม่ได้หมายความว่าต้องมาเป็นกรุ๊ปทัวร์ใหญ่ดูอย่างนักแสดงฮอลลีวูดเนี่ยฮะดูอย่างนักแสดงต่างชาติดิเขามาเป็นกรุ๊ปทัวร์ไหมเขาก็ไม่ได้มากรุ๊ปทัวร์เขามาเป็นในส่วนของเพื่อนหรือว่าครอบครัวเพราะนั้นอย่างบางคนเข้ามา 3-4 คันเขาก็ต้องอยากนั่งโดยสารรอบประเทศไทยรอบกรุงเทพหรือว่าไปพัทยาการโดยสารที่ดี โดยที่คุ้มค่ากับการเสียเงินและรถพวกนี้ถ้าเกิดเอาไปวิ่งแบบนั้นจริงๆนะโคตรรวยได้ติปโคตรหนักนะครับแล้วก็อย่างคือเป็นดีเซล เราดูแลรักษาทำความสะอาดได้ง่ายอันพูดตามตรงอะถ้าเกิดอันมี Ventury เบนซินกับ Ventury ดีเซลเนี่ย พี่ๆจะเลือกอะไรพี่ๆจะไปเลือกดีเซลนะ พี่ๆไม่ได้เลือกเบนซินนะ แต่ถามว่าเรามีไหมตอนนี้เรามีทั้งเบนซินและก็ดีเซลเราอาจจะไม่พูดว่ามันแตกต่างกันเยอะไหมแต่ตรงนี้มันขึ้นอยู่กับการชอบของในประเภทเชื้อเพลิง คุณชอบเบนซินเรามีคุณชอบดีเซลเรามีคุณอยากได้ตัวท็อปเรามีคุณอยากได้ตัวรองท็อปเรามี เพราะนั้นเนี่ยอันขายมาหลายคันอันจะสัมผัสกับลูกค้าได้ทุกคน เพราะว่าอันมีการถามและอันเอาข้อมูลจากลูกค้าที่ออกกับอันเหล่านั้นมาบอกกับท่านผู้ชมท่านอื่นให้ได้ฟังกัน อันอาจจะหางานให้ไม่ได้แต่แนะนำลู่ทางให้ได้ และถ้าเกิดมันไปต่อได้มันจะไม่ได้จบแค่คันเดียวมันจะมี1 2 3 4ตามมาแน่นอนนี่คือการคุ้มค่าคุ้มราคาเหมือนกับเป็นการว่าให้รถมันส่งตัวมันเองได้ไปในตัวแต่ถ้าเกิดเราจะเน้นใช้ในครอบครัวต้องการความหรูหราต้องการความสุขสบายสำหรับผู้ที่มีอายุเยอะหรือคนในครอบครัวมีผู้สูงอายุคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณตาคุณยาคุณยายเนี่ยสบายเลยครับเราจะเห็นแบบที่อ่านนั่งเมื่อกี้มาอยู่แล้วคราวนี้เนี่ยตัวด้านท้ายโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบ Smart Entry ฝาท้ายมีกล้องมองหลังมีนะครับแล้วก็ ฟิล์มเนี่ยอาจจะมีการติดให้รอบคันนะตัวนี้จะเป็นฟิล์มทึบแล้วก็เบาะตอนที่ สุดท้ายจะเป็นเบาะพับแบบนี้ได้ เพราะนั้นเนี่ยมันจะมีการแบ่งตำแหน่งเบาะมาก็คือจะเป็น 2 3 4 ข้างหน้าเนี่ย2ตอนนี้ 3 แล้วก็ตอนนี้ 4 เพราะว่ามันมี 4 พนักพิงศีรษะ นะครับ แล้วก็ตัวพรมกระดุมเนี่ยเห็นไหมฮะอันใส่ให้ใหม่ อันไม่เคยมองข้ามรายละเอียดเล็กน้อยแบบนี้นะเฮ้ยอันขายเนี่ยอันขายรถล้านกว่าเนี่ย อันแนะนำนะ แล้วก็บอกเลยว่าตรงๆแบบแจ่มแจ้ง ไม่มีแบบอ้อมค้อม และเราไม่เคยแบบ คุณรายได้น้อย คุณไม่ได้นะ คุณรายได้เยอะคุณได้นะ ไม่มีทุกคนเท่าเทียมกันเฮ้ยอันนี้พูดจริงๆอะทุกคนเท่าเทียมกันนะครับ สวยมากนะ มงม่านนะครับ มีมาให้หมด มือจับโหนด้านบนก็มีมาให้หมดนะครับ เนี่ยมันคือตัวท็อปเนี่ยส่วนใหญ่คนอยากจะได้แบบนี้กันเยอะ เพราะนั้นตัวนี้เนี่ย โอ้ดูดไฟฟ้านะ อันปิดแรงไปหน่อย ขอโทษทีอันลืม มันเป็นฝาท้ายดูดไฟฟ้า เบาะมันนวดได้นะฮะ ไอ้ตรงเนี้ยนั่งอ่ะ ถ้าเกิดเราขับไปเบาะมันจะนวดหลังให้ได้นะ อันนี้แจ๋วดีนะครับ เพราะนั้นตัวนี้เนี่ยราคาขายเนี่ยนะปี 18 นะ 3,000 V ดีเซลเกียร์ออโต้ไมล์ 107,000 โล อันขายอยู่ที่ 1,299,000 บาท แต่ถ้าเกิดดูคลิปอันมานะ ดูคลิปอันมาเท่านั้นนะ มาหน้าร้านไม่ได้ดูคลิปอันมา ราคาตามป้าย แต่ถ้าเกิดดูคลิปอันมาแวนโทรี่คันนี้จอง 300 และอันลดราคาให้เหลือเพียงแค่1,100,000 บาทเท่านั้น จาก 1,299,000 บาท เหลือ 1,100,000 บาท นี่คือตัวรถในงบล้านหนึ่งที่เราสามารถเลือกมันได้ โดยไม่มีการกังวลใจ หรือมีข้อกังขาที่ไม่ดีสำหรับการใช้งาน มันตอบโจทย์ มันดูออก มันหมดจด และมันแสดงให้เห็นว่าศักยภาพที่เราจะเป็นเจ้าของไปแล้ว เป็นยังไงกันบ้าง ออกรถในเดือนนี้ครับกับแวนโทรี่คันนี้ อันบอกแล้วอันให้จอง 300 ถ้าเกิดโปรโมชั่น 1 อันให้ขับฟรีสูงสุด 90 วัน 2 อันช่วยผ่อนค่างวด 6 เดือนเดือนละ 2,000 บาทในระยะเวลาครึ่งปี 3 อันมีน้ำมันให้เต็มถัง 4 อันจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทย เพราะนั้นระยะทางเราอย่ามาคุยกันอันโกรธนะ บอกว่าบางคนอยู่ห่าง 500 โล ออกแวนทัวรี่คันนี้ไม่ได้อันโกรธนะ เพราะว่าเรามีจัดส่งฟรีทั่วประเทศ มั่นใจในการเลือกซื้อแวนทัวรี่คันนี้ได้ จากการดูในคลิปนี้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนดอกเบี้ยถ้าเกิดเครดิตดี มันจะไปเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 แต่ถ้าเกิดเครดิตอาจจะไม่ได้ดีมาก แต่เข้าเงื่อนไขโครงการรถโดนใจ มันจะสตาร์ทอยู่ที่ 2.99 ภาษีพรบจัดการให้นะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งตัวนี้สำคัญ จัดไฟแนนซ์ป้ายเหลืองได้ ที่นี่ที่เดียวนะ ในประเทศไทยนะ เขาเลยบอกว่าทะเลมีฉลาม หนองจอกมีแวนโทรี่ by ปฏิพัทธ์ดีที่สุดในประเทศ ราคาเฟี้ยวที่สุด และรถใหม่มากๆ สนใจนะฮะ add ไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ หรือจะเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์สายตรงที่ 1104954 โทรมาคุยกันได้เลย โทรมาสอบถามรายละเอียดได้เลย โทรมาจองเอาตัวรถกลับบ้านไปได้เลย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ